เป็นลูกค้าของ VitalLife มาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ อาจจะเริ่มตั้งแต่ประมาณปี 2015 ค่ะ มาปรึกษาเกี่ยวที่ VitalLife นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตร เพราะว่าอยากจะมีลูกนะคะ แล้วก็เราต้องการที่จะเตรียมพร้อม แล้วก็ยิ่งอายุเยอะมากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องการที่จะ อยากให้มีความสมบูรณ์ในการเตรียมพร้อมที่จะวางแผนในการมีบุตรนะคะ ก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอแล้วก็มาที่ VitalLife คุณหมอได้แนะนำให้ตรวจเรื่องของฮอร์โมนนะคะ แล้วก็เรื่องของวิตามินนะคะ ก็ปรากฏว่าพอตรวจไปเนี่ย ขาดเยอะมากเลย แล้วก็ต้องได้รับการ treat เนี่ยอยู่ประมาณสัก 2-3 เดือนนะคะ ที่สำคัญเนี่ยที่เพิ่งทราบก็คือคุณหมอแนะนำให้ตรวจเรื่องของ สารพิษในร่างกายนะคะ ซึ่งสารพิษในร่างกายเนี่ย ก็ทราบมาว่ามันสามารถที่จะถ่ายทอดแม่ไปสู่ลูกได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้มี การเตรียมสุขภาพที่ดีนะคะ จากภายในสู่ภายนอก ก็ตรวจออกมาก็สารพิษเยอะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวก็มีการเตรียมตัวอย่างน้อยเนี่ย3 เดือน พร้อมที่จะเริ่ม มีบุตรนะคะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่อยากไปทำอิกซี่นะคะ อยากมีโดยธรรมชาติ ปรากฏว่าพอหลังจาก รักษาทุกอย่างแล้วเนี่ยในที่สุดก็สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ แล้วก็มีบุตรออกมาอย่างที่สมใจค่ะ ก็ต้องขอบคุณ VitalLife ค่ะ ก็ประทับใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณหมอ ใน VitalLife นะคะ คุณหมอมีความเชี่ยวชาญมากนะคะ แล้วก็นอกจากที่มาปรึกษาเรื่องของการเริ่มมีบุตรเนี่ย คุณหมอเองทางฝั่ง VitalLife เองก็มีการประสานงานหรือคุยโคกันกับทางคุณหมอที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันค่อนข้างจะครบวงจรนะคะ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความ smooth ในการรักษานะคะ แล้วก็พนักงานทุกๆท่านนะคะ ก็มีความเป็น professional มากดูแลตลอดเลย ตลอดระยะเวลาที่ treat เกี่ยวกับ VitalLife นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ ก็ขออวยพรนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 ของ VitalLife เนี่ย ขอให้ business เจริญก้าวหน้านะคะ แล้วก็ขอให้ VitalLife เนี่ยได้เป็นผู้ดูแลสุขภาพที่ดีนะคะของทุกๆคนตลอดไปนะคะ เหมือนสโลแกนที่บอกว่า feel younger look better live longer นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ